หลังจากมีการแถลงข่าวผลการชันสูตรศพแตงโมนิดารอบที่สองนะคะในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งผลชันสูตรเบื้องต้นนะคะก็บอกว่ากะโหลกศีรษะเนี่ยไม่มีรอยแตก หนังศีรษะไม่มีบาดแผลหรือว่ารอยช้ำฟันอยู่ครบไม่แตกหักนะคะ ดวงตาปกติที่เห็นว่าไม่เท่ากันทั้งสองข้างเนี่ยก็คือเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของศพหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำนั่นเองค่ะ ทางด้านทนายตั้มษิทรานะคะได้เคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงผลการชันสูตรรอบสองว่าผมว่าเราต้องเชื่อคุณหมอที่ผ่าศพรอบสองนะครับการไม่พบบาดแผลที่หน้าหรือว่าฟันหักเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้และไม่มีเหตุผลที่คุณหมอจะต้องออกมาโกหกเพื่อช่วยใคร ขอให้ทุกคนนั้นติดตามเรื่องที่จุดตกนะคะว่าสาเหตุการตกเนี่ยเกิดจากการถูกผลักถูกโยนหรือว่าน้องแตงโมนั้นฉี่แล้วก็พลาดตกเรือเองแบบที่คนบนเรือให้การจะดีกว่า ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยนิติเวชน่าจะพิสูจน์ได้ยากต้องฝากความหวังไว้กับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจเท่านั้นครับ ทางด้านเฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครก็ได้มีการแชร์โพสต์หลวงพี่อุเทนโพสต์ข้อความว่าพรุ่งนี้ข้าพเจ้าพยานวิกรมอุเทนสิริสาโรจะแถลงข่าวเรื่องที่สำคัญมากเรื่องโยคีปอโยคีโรเบิร์ต จะให้เขาเนี่ยพูดแล้วพร้อมแคปชั่นแจ้งนะคะว่าข่าวด่วน สิบแปด มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สวนผึ้งพร้อมคลิปสำคัญ วันนี้ค่ะเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้านาทีนะคะที่วัดท่าไม้พระอาจารย์อุเทนรวมถึงปอโรเบิร์ตนะคะเหล่าแม่ชีพระสงฆ์เนี่ยผู้ติดตามนับสิบคนนะคะได้แถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเขาระหว่างออกธุดงค์เมื่อคืนที่ผ่านมา บอกว่าระหว่างออกธุดงค์เนี่ยถูกสะกดรอยตามมีเจ้าหน้าที่ให้หลวงพี่อุเทนนำโยคีปอโยคีโรเบิร์ตกลับลงจากเขากระโจมกลางดึกตอนตีหนึ่งไม่ให้ปักกลดนะคะด้านโยคีปอก็ได้เผยว่าหลังจากที่เดินทางเพื่อไปกาญจนบุรีสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยคือถูกรถติดตามตอนแรกเข้าใจว่านักข่าวแต่ไม่ใช่จึงเริ่มรู้สึกไม่ดีตกใจเมื่อรถมาจอดขวางนะคะจึงมีการกลับรถแต่ก็กลับมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาประกบคู่แล้วก็สั่งให้จอดระหว่างนั้นเนี่ยรู้สึกเลยว่าไม่ปลอดภัยนะคะจึงกลับมาที่วัดระหว่างตลอดการเดินทางก็มีรถเนี่ยขับตามมาจี้เป็นระยะระยะ และทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งว่ารถคันนี้ต้องสงสัยเมื่อถามว่าเป็นใครเขาก็บอกว่าเขาเป็นตำรวจหลังจากนั้นนะคะรถดังกล่าวเนี่ยก็ขับหนีไปตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณตีสองกว่าๆนะคะบอกว่ารู้สึกตกใจขอให้คุยกันดีๆพวกผมเนี่ยเป็นผู้ทรงศีลนะอันนี้ปอบอกนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการมาคุยกันข้างในซึ่งมีการแจ้งความแล้วพร้อมเผยว่าตอนนี้โยคีปอแล้วก็โยคีโรเบิร์ตนะคะยังไม่สามารถพูดเรื่องแตงโมนิดาได้ขอให้จบการบวชก่อนและคลิปที่แจ้งว่าสำคัญนั้นก็คือเป็นคลิปที่ตำรวจตามรถนั่นเองค่ะ
ทางด้านของโยคีโรเบิร์ตเผยว่าเหตุการณ์เมื่อคืนค่อนข้างตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและดีใจที่สามารถเดินขึ้นบนเขาได้แต่ไม่สามารถที่จะปักกลดได้และฝากถึงกระบวนการยุติธรรมที่เกิดขึ้นอยากให้ปฏิบัติต่อผมและปอหรือคนต่างๆห้าคนที่อยู่บนเรือให้เหมาะสมอย่าให้มันมากหรือเกินกว่าที่จะต้องถูกกระทำผมเชื่อว่าความยุติธรรมมีอยู่จริง ทางด้านของโยคีปอก็ได้เปิดเผยอีกว่าเรื่องการบวชภาพที่ออกไปไม่ได้มีการเซตภาพแต่อย่างใดวอนพี่นักข่าวหรือคนที่อยู่ทางบ้านอยากรู้ว่าเราบวชจริงไหมบวชจริงแล้วปฏิบัติจริงหรือเปล่าผมขอบอกว่าการบวชที่เราตั้งใจอยู่บนความลำบากเพื่ออุทิศให้กับแตงโมหลังจากวันนี้ผมจะขออนุญาตอยากให้พี่ๆนักข่าวเห็นใจชีวิตส่วนตัวที่ต้องการปฏิบัติขอให้คำมั่นสัญญาว่าคำว่าจะหนีไปที่ไหนจะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่าไม่มีทางเป็นไปได้เลยขอความเห็นใจขอความเป็นส่วนตัวในการปฏิบัติตรงนี้เรื่องของทางกฎหมายเมื่อใดที่ตำรวจแถลงปิดคดีทางผมกลุ่มห้าคนที่อยู่บนเรือจะออกมาชี้แจงอีกมุมขอให้พี่ๆฟังทางผมด้วยนะครับตั้งแต่เกิดเหตุมาเราเคยให้ข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อีกหลายมุมหลายมิติที่เราไม่เคยตอบและอีกหลายคำถามที่เกิดขึ้นที่ไม่ได้เกิดจากพวกเราทำให้คนหนึ่งคนเวลาเดินทางไปไหนผมพี่โรเบิร์ตและเพื่อนบนเรือเป็นจำเลยของสังคมวันนี้ผมผ่านมา ยี่สิบ กว่าวันบอกตรงๆมีความทุกข์มาก
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ